ฉันจะถอด VR นี่ออกได้ยังไง มาถามฉันนะฉันจะถามใครล่ะ แก้ปัญหาเองสิ มันเกิดอะไรขึ้น ฉันใส่ VR แปลกๆ แล้วฉันก็มาโผล่ที่นี่ พวกคุณเป็นใครอ่ะ ฉันจะถอดมันออกได้ยังไง ฉันอยู่ที่ไหน ฉันว่าเรามาสงบสติอารมณ์กันเถอะ ทุกอย่างจะโอเค เราทุกคนเคยผ่านเรื่องนี้มาแล้ว เธอแค่จะต้องมุ่งหน้า นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฮะ โอ้พระเจ้า แล้วฉันจะออกไปจากที่นี่ยังไงอะ เอาล่ะ อย่าวิตกกังวลกับมันหรืออะไรทั้งนั้น แต่เราไม่ได้เป็นอย่างนั้นซะทีเดียว ไม่มีทางออก อะไรนะ หุบปากไปเลยแจ็คส์แต่ใช่เขาพูดถูก ยินดีต้อนรับสู่บ้านใหม่ และก็ร่างกายใหม่ของเธอ บ้านใหม่เหรอ คุณหมายความว่าอะไรอะพวกอย่าใจร้ายนะ เราติดอยู่ที่นี่มาหลายปีแล้ว คิงเกอร์เขาไม่น่าจะอยู่ที่นี่นานสุด นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเขาถึงเป็นบ้านะ <laughs> โอ้โอเค ตอนนี้ฉันเข้าใจแล้ว นี่มันคือความฝัน และฉันจะต้องเล่นตามบทจนกว่าฉันจะตื่นใช่ไหม เธอยังเชื่อว่านี่เป็นความฝัน